สวัสดีครับ ผม Khongkrit Imkamon นะครับ เอ่อเป็น หัวหน้าแผนก หัวหน้าแผนกสุขภาพนะครับของมูลนิธิคริสตจักร Seventh Day Adventist แห่งประเทศไทย ผมได้ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลมิชชั่นนะครับมาเป็นระยะเวลายาวนาน โดยได้มีโอกาสได้ดูแลผู้ป่วย ที่เป็น โรคเรื้อรังไม่ติดต่อนะฮะที่ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่าเป็น เอ็น ซี ดี นะครับ มากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมัน หรือโรคอื่นๆที่เป็นโรคที่ไม่ได้มีเชื้อโรคนะครับ บ่อยครั้งทีเดียวที่มีโอกาสได้ไปออกหน่วยหน่วยแพทย์นะฮะออกไปตรวจสุขภาพให้กับประชาชนทั่วประเทศไทยเนี่ย ก็ได้เห็นคนที่เป็นโรคเหล่านี้มากเลยทีเดียว ซึ่ง โดยทั่วๆไปนะครับคนเหล่านี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจฮะว่าไอ้ที่เขาเป็นเนี่ยมันมีอันตรายอย่างไรไปพบแพทย์ เอายามา แล้วก็กินยาแล้วก็อยู่อย่างนั้นนะครับไปตลอดชีวิตซึ่งบางทีก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจครับ เนื่องจากเขาเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่า โรคเหล่านี้เนี่ยมันสามารถรักษาได้ มันสามารถที่จะดูแลให้อาการดีขึ้นได้ นะฮะวันนี้ผมจะมีโอกาสได้ มา ให้ข้อมูลสรุปง่ายๆนะครับกับ ท่านที่ได้ฟังคลิปอันนี้อยู่เกี่ยวกับเรื่อง โรคเบาหวานก่อน เบาหวานเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยเมื่อเป็นคนเป็นกันมากนะฮะในประเทศไทยนี่ก็ กว่าครึ่งนะฮะของคนที่ไปตรวจสุขภาพเนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งทีเดียวที่ เป็นโรคเบาหวาน หรือบางคนเป็นเบาหวานแฝงด้วยซ้ำไป แล้วเบาหวานมันคืออะไรแล้วมันจะรักษายังไง บ่อยครั้งที่คนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยก็จะถูกหมอนัดนะครับทุกๆสามเดือนหรือทุกๆสองเดือนไปหาทีนึงแล้วก็รับยาแล้วก็มากิน แล้วก็กินอยู่อย่างนั้นนะครับมันก็ส่วนใหญ่ก็จะมียาเบาหวานยาความดันยาไขมันบางคนก็หนักถึงขั้นเป็นยาละลายลิ่มเลือด เยอะเลยนะครับซึ่งยาเหล่านี้เนี่ย ส่วนมากหมอก็จะบอกว่าต้องกินไปตลอดชีวิต ซึ่งมันมีทั้งถูกและไม่ถูกอยู่ในตัวของมันเองนะครับวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันตรงนี้นิดนึงนะครับเราจะเริ่มจากเรื่องเบาหวานก่อนเมื่อพูดถึงเรื่องเบาหวานเนี่ยนะครับเราคงต้องมา ทำข้อสรุปกันนะครับว่าเบาหวานคืออะไร บางทีท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับเมื่อพูดถึงเบาหวานท่านก็คิดเออเบาหวานก็คือเบาหวานแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับเบาหวานเนี่ยมันมี ลักษณะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกนะครับก็คือเบาหวานที่เกิดจากตับอ่อนของเราเนี่ยถูกทำลายซึ่งเป็นจะเรียกว่าเป็นพันธุกรรมก็ได้นะครับเป็นเบาหวานที่เกิดจากตับอ่อนของเราเนี่ยไม่สามารถผลิตอินซูลินออกมาได้มันก็เลยทำให้น้ำตาลมันเข้าไปอยู่ในเลือดแล้วก็ไม่ถูกดูดซึมเข้าไปในเซลล์ ส่วนมากคนที่เป็นเบาหวานแบบนี้นะครับหรือเรียกว่าเบาหวานประเภทที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเบาหวานที่เกิดกับเด็กซะเป็นส่วนใหญ่ นะฮะก็ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะครับ ประเภทที่สองนะครับหรือเราเรียกว่าเบาหวานประเภทที่สองเนี่ยเป็นเบาหวานที่คนเป็นกันมาก เราทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเมื่อไป พบแพทย์เนี่ยเราก็มักจะไปตรวจแล้วก็ บอกว่าเป็นเบาหวานแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นเบาหวานประเภทที่สองเนี่ยเบาหวานประเภทที่สองเนี่ยเกิดจากการที่ อินซูลินเนี่ย ที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไปใช้ ทำให้ ร่างกายเนี่ยดูดซึมน้ำตาลเข้าไปในเซลล์ได้มากพอ พูดง่ายๆก็คือว่าอินซูลินที่ ออกมาจากตับอ่อนเนี่ยแทนที่มันจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยประสิทธิภาพก็ลดลงทำให้น้ำตาลแทนที่มันจะเข้าไปในเซลล์เพราะน้ำตาลเนี่ยมันมีหน้าที่ทำให้เป็นพลังงานนะครับ แทนที่มันจะเข้าไปในเซลล์ได้มันเข้าไปไม่ได้เมื่อมันเข้าไปไม่ได้มันก็ค้างอยู่ในในในเลือดผลก็คือทำให้เลือดเนี่ยมีกลูโคสหรือมีน้ำตาลสูงขึ้น และเมื่อมีน้ำตาลสูงขึ้นก็จะเกิดอาการอื่นๆตามมาซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปนะครับ เบาหวานประเภทที่สามนะครับ เป็นโรคที่เกิดจากต่อมไร้ท่อหรืออาจจะเกิดจากตับอ่อนก็ได้นะครับ หรือบางทีเราอาจจะใช้ยาบางอย่างทำให้เกิดอาการ น้ำตาลสูงก็ได้เช่นยาสเตียรอยด์หรืออะไรประเภทนี้นะครับก็เราเรียกว่าเบาหวานประเภทที่สาม นะฮะส่วนเบาหวานประเภทที่สี่เนี่ยมักจะเกิดกับผู้หญิงที่มีครรภ์ นะผู้หญิงที่ตั้งท้องนะฮะเพราะผู้หญิงที่ตั้งท้องมีครรภ์เนี่ย ระบบฮอร์โมนในร่างกายของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนมากเลยทีเดียวและเมื่อเขาเปลี่ยนแปลงจำนวนมากเนี่ยโอกาสที่เขาจะเป็นเบาหวาน ร่วมด้วยก็จะมีสูงเลยทีเดียวนะครับ นะฮะเมื่อเราพูดถึงเบาหวานนะครับ เราต้องมาดูต่อว่า ยังไงถึงเรียกว่าเป็นเบาหวาน